สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางกีรณาบุญพิทักษ์วันนี้เวลา 17:26 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเขตธนบุรีในการพระราชทานเพลิงศพนางกีรณาบุญพิทักษ์ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคตับแข็งจากไวรัสตับอักเสบซีเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2558 สิริอายุ 70 ปี นางกีรณาบุญพิทักษ์สกุลเดิมณลำพูนเกิดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2487 เป็นธิดาคนที่ 3 ในเจ้าพงธาดาณลำพูนและหม่อมเจ้าหญิงจิตจงจักรพันธ์ณลำพูนมีพี่น้อง 5 คนในวัยเยาว์ได้ศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนสุภศึกษาจังหวัดลำพูน ชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีลำพูน จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเกริกสาขาการบัญชีและเลขานุการ เมื่อจบปริญญาตรีได้เข้าทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่โรงงานยาสูบสังกัดกระทรวงการคลัง ตลอดระยะเวลาที่ทำงานได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานมีจิตใจเมตตาต่อผู้น้อย ตำแหน่งหน้าที่สุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้อำนวยการกองกลางรวมทั้งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือกและจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยเนื่องจากเป็นผู้มีความสามารถในการรำไทย เมื่อเยาว์วัยจึงมีโอกาสถวายงานฟ้อนรำหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีโอกาสปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการต้อนรับพระราชอาคันตุกะที่เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนล้านนา จากการที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดูให้ปฏิบัติตนสมเป็นกุลสตรีไทยจึงเป็นผู้มีกิริยานอบน้อมจิตใจดีประกอบแต่คุณงามความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตาทำให้เป็นที่รักของทุกคน ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพันตำรวจเอกพิเศษสนิทบุญพิทักษ์มีธิดาหนึ่งคนคือนางสาวลลิดาบุญพิทักษ์ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายข่าวในพระราชสำนักสำนักข่าวไทย ทั้งนี้นางกีรณาเป็นภรรยาที่ดีคอยสนับสนุนเกื้อกูลสามีรวมทั้งยังอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนาทั้งจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนางกีรณาได้ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างแก่บุคคลรอบข้างเสมอ
โครงการบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่จังหวัดจันทบุรีและการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำที่จังหวัดชลบุรีเกิดขึ้นจากพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชดำริให้กรมชลประทานดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
จังหวัดจันทบุรีในแต่ละปีจะมีปริมาณน้ำฝนมากเป็นอันดับที่ 3 รองลงมาจากจังหวัดตราดและระนอง จึงประสบปัญหาน้ำท่วมต่อเนื่องมาหลายปี สร้างความเดือดร้อนและเสียหายแก่เศรษฐกิจการค้า และพืชสวนไร่นาต่างๆของราษฎรเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใย จึงพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหามาตั้งแต่ปี 2541 โดยการขุดลอกแม่น้ำจันทบุรีบางส่วน และคลองธรรมชาติต่างๆ รวมทั้งสร้างประตูระบายน้ำและติดตั้งระบบโทรมาตรเตือนภัยน้ำท่วม นอกจากนี้ยังขุดคลองผันน้ำสายใหม่ แยกจากแม่น้ำจันทบุรีเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเล พร้อมทั้งสร้างอาคารประกอบตามแนวคลอง ช่วยบริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำหลาก และป้องกันน้ำเค็มรุกล้ำเข้าพื้นที่การเกษตร ส่วนช่วงหน้าแล้งสามารถส่งน้ำที่กักเก็บไว้ ส่งไปใช้ในพื้นที่เพาะปลูกได้ครอบคลุมพื้นที่ 5,000 ไร่ ขณะนี้การก่อสร้างแล้วเสร็จกว่า 80% สามารถช่วยลดปัญหาน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาลงได้ถึง 10%
ถ้าโครงการนี้สำเร็จครับจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะลุ่มน้ำแม่น้ำจันทบุรีได้อย่างยั่งยืนครับเพราะว่าคลองบายพาสแห่งนี้สามารถรับน้ำได้ถึง300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็แม่น้ำจันทบุรีเรารับน้ำได้500ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็จะสามารถรับน้ำได้800ลูกบาศก์เมตรเท่ากับการที่ปริมาณน้ำฝนท่วมครั้งใหญ่ในปี 2542 ครับ แล้วก็คลองแห่งนี้จะมีประตูระบายน้ำถึง3ตัวนะครับสามารถกักเก็บน้ำจืดได้อีก2ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งจะทำให้พี่น้องชาวสวนนำน้ำนี้ไปใช้ในการดูแลต้นไม้ได้ตลอดปีครับ
ขณะที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรีเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริเมื่อปี 2525 ให้กรมชลประทานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการพัฒนาลุ่มน้ำคลองหลวงซึ่งมีพื้นที่ 1,897 ตารางกิโลเมตรสามารถกักเก็บน้ำได้ 98 ล้านลูกบาศก์เมตรในพื้นที่ชลประทาน 44,000 ไร่ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอในจังหวัดชลบุรีคืออำเภอบ้านบึงอำเภอพานทองอำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์อำเภอบ่อทองและอำเภอเมืองชลบุรีให้สามารถมีระบบส่งน้ำและระบายน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรกรรมอุปโภคบริโภคตลอดจนโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำรวมทั้งบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเป็นประจำด้วย
ก็คิดว่าปลายปีนี้ งานทุกงานจะเสร็จสมบูรณ์ เป็นที่น่ายินดีว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตน์ เสด็จ แทนพระองค์ ที่จะทรงเปิด โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงแห่งนี้ ในต้นเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งคาดว่า เมื่อ สิ้นสุดฤดูฝน ปีนี้ ก็จะน่าจะเก็บกักได้ครบตามจำนวนที่ตั้งเป้าหมายไว้
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้ราษฎรได้คลายทุกข์จากปัญหาต่างๆสามารถสร้างอาชีพมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แล้วค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุลผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ